สวัสดีครับมิตรรักเพจต้นกระดาษครับสวัสดีครับพี่ดอนวรุธาวรสาลีครับเราอยู่ที่หนองหมากฝ้ายวัฒนานครสระแก้วครับวันนี้เราอยู่ในแปลงต้นกระดาษ
สวัสดีครับ สวัสสวัสดีครับ
เคเคเจ็ดอายุเท่าไหร่ครับพี่
เคเจ็ด เคเจ็ดทุ่งนาอันนี้อายุได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนในนา
เจ็ดเดือนครับผมในนา
ในนาไม้เจ็ดเดือน
ครับ
ครับผมวันนี้เรามาดูอะไรพี่เรื่องของการลิดกิ่ง
การแต่งกิ่งลิกิ่ง
การแต่งกิ่งลิกิ่ง
ไม้ต้นกระดาษ
ครับผม
ครับ
ช่วงเวลาในการที่จะต้องเลือกในการลิกิ่งแต่งกิ่งเนี่ย ควรเป็นช่วงเวลาไหนพี่
ก็คือขอชี้แจงอย่างนี้นะครับก็คือ ประมาณพฤษภามิถุนา ไม้เราสูงประมาณสี่เมตร
ครับ
สามเมตรขึ้นไปอ่ะนะครับ
ฝนเริ่มมาแล้ว
ครับฝนเริ่มมาให้ดินมันมีความชื้นไม้เราจะได้ดูแล้วไม้มันทรงมันพวกใบพวกต้นในสดชื่นอ่ะ
อืม ครับ
ไม่โทรม
อืม
นะครับเราก็ทำการแต่งกิ่งได้
ครับ แล้วเราต้องแต่งกิ่งสูงขึ้นมาสักประมาณเท่าไหร่ครับพี่พี่พี่ดอน
สมมติต้นกระดาษของเราสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตร เราก็แต่งตามตามความสูงถ้าห้าเมตรเอาออกสักเมตรหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอากิ่งพวกที่ไม่มีประโยชน์
อ๋อกิ่งที่ไม่มีประโยชน์
อ่าเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เนี่ยเอาออก พวกนี้จะถ่วงความความโตของต้น
อ่า
เขาก็จะมาเลี้ยงตัวนี้
ใช่เขาพอเอาออกปุ๊บก็จะเลี้ยงแต่ลำต้น
ก็จะเลี้ยงในลำต้น
อ่าครับพอเราเขาดูดอาหารไปใช้ดูดความชื้นดูดแสงแดดไปใช้เขาก็จะเลี้ยงลำต้นเขา
ประมาณนี้ ครับ
ครับเน้นไปที่ลำต้น
ครับผม
ครับผมแล้วของพี่ปลูกในนาเนี่ยครับ ในร่องอย่างเงี้ยครับ พวกเศษพวกใบต่างๆเนี่ยต้องเอาออกไหมพี่พอลิดกิ่งแล้ว
ไม่ต้องครับ
เพราะอะไรพี่
เพราะว่ามันเป็นการสิ้นเปลือง
อืม
เวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ต้องออก แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถหมักเข้าไปเป็นเป็นปุ๋ยได้เลยปุ๋ยพืชสดได้เลย
ปุ๋ยพืชสด อ่าก็เป็นปุ๋ยพืชสดไปเลย
ครับ
ครับ นี่ครับ
ดีดีด้วยซ้ำไป
เกงขึ้นมา
ครับ
อันนี้เป็นการถลกกระโปรงหรือถลกขากางเกงขึ้นมาครับเพื่อไม่ให้ดินข้างล่างมีความชื้นสูงเกินไปเพราะเราปลูกในนานี่มีความชื้นอยู่แล้วนะครับถ้าใบคุมลงมาเนี่ยก็ยิ่งมีความชื้นอีกครับ เวลาไหนที่ไม่ควรที่จะแต่งกิ่งพี่ไม่ควรที่จะลิดกิ่ง
ดูเวลาช่วงเวลาที่ไม่เหมาะ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งก็คือหน้าแล้ง
หน้าแล้ง
ช่วงพฤศจิกาธันวาจนไปถึงพฤษภา
ครับ
อย่าไปแต่ง ต้นโตขนาดไหนก็อย่าไปแต่ง
เพราะ
เพราะถ้าแต่งออกปุ๊บ
มันแล้งอยู่แล้ว
แดดแดดมันจะเผาต้น
เออ
ต้นมันก็จะออกเหลืองๆ
ครับ
พอเหลืองปุ๊บก็ได้เขาก็จะไม่โตแล้ว
อ่า
เผลอๆตายอีก
ใช่ครับดังนั้นครับช่วงเวลาในการลิดกิ่งคือฝนตกมาสักฝนสองฝน
ครับ
ครับแล้วค่อยมาลิดกิ่งแต่งกิ่งนะครับเราก็จะได้ไม้ที่สวยงามครับลดความชื้นในดินขอบคุณพี่ดอนวรุธวรสาลีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ